เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆไม่ชมหรือซื้อเลขใช้นะครับคันนี้ Toyota สามห่วงนะครับ เครื่องเกียร์ดีแอร์เย็น เพลงเพราะขับทางไกลได้สบาย รถสมบูรณ์พร้อมใช้เล่มเอกสารชุดโอนครบเลย กับราคาเพียง สามหมื่นสามพัน บาทนั่นเอง เครื่องเกียร์ดีเล่มครบครับ รถบ้านสมบูรณ์พร้อมใช้ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถสวยๆซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สวยๆถูกๆ เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าภายในสมบูรณ์แมงกะโซนไม่แตกหักไม่ชำรุดเบาะไม่ช้ำไม่โทรม ทั้งข้างหน้าข้างหลังนะครับห้องโดยสารสวยสะอาดกระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบครับ พิกัดดูรถอยู่เด่นชัยจังหวัดแพร่เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ